ตอนเที่ยงนะคะ อันนี้ก็จะเที่ยงครึ่งแล้วเด้อ ยายฉิมก็ไปทำงานอีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้เป็นวันทำงานแล้วนะคะ หยุดหลายวัน <laughs> หยุดหลายวันจนไม่อยากไปทำงานแล้วนะคะ เดินเหมือนเดิมนะคะ เดินออกกำลังกายก็ออกกำลังกาย วันนี้ขึ้นหัวข้อว่าเมียฝรั่งฟินแลนด์ดราม่าอีกแล้วนะคะ ดราม่าเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะ ว่าดราม่าเรื่องอะไร เมื่อวานคุยเรื่องมิสแกรนด์นะคะ มิสแกรนด์ก็ต่อเนื่องกันมาเลยนะคะ จากเรื่องมิสแกรนด์นะคะ เพราะว่าไปดูคลิปของพี่ช่องนึงนะคะ มันมีคลิปของกระเทยสองตัวนะคะ พูดง่ายๆว่ากระเทยสองตัว มันไม่ใช่คนไทยนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านเรา ทำตัวเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ คอมเมนเตอร์ค่ะทุกคน คอมเมนต์แบบน่าเกลียดมาก ค่อยฟังแล้วค่อยก็แบบว่าสูนอะ โอ้ มันช่างกล้าประมาณนี้นะ ก็คือเรื่องของเรื่องก็คือ นางคอมเมนเตเตอร์มิสแกรนด์บ้านเรานี่แหละ แต่ดันไปคอมเมนต์ไอ้ตรงที่มิสแกรนด์โคราชออกมานะคะ นางสองตัวนี้ก็คอมเมนต์แบบทุเรศทุรังมากเลยนะคะ บอกว่ามิสแกรนด์โคราช ไอ้ย่าโมเรานะคะ เหมือน แหมพูดแล้วเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> มันบอกว่าเหมือนศพขึ้นอืดมาเลยนะคะ ทุกคนค่อยฟังแล้วก็แบบว่าอีกระเทยสองตัวนี้ตกกะโหลกมากเลยนะคะ อีกระเทยลาวสองตัวนี่มันน่าตกกะโหลกมาก มันพูดไปมันก็หัวเราะคิกคักคิกคัก เบ๊ปากไปพี่น้อง โอ้ย พูดกันไก่สองปากจังไป สูนแห้ง เดี๋ยวจะกลับไปฟังใหม่นะคะ เพราะว่ามัน เดี๋ยวนะ วันนี้เป็นวันที่แบบว่าลมแรงมากเลยค่ะ แทบจะปลิว อากาศฟินแลนด์ มันเหมือนมันไอ้นี่อะค่ะฝนตกแล้วก็พายุลมแรงมากเลย พายุลมแรงมากเลยนะคะ ก็แบบโดนลมพัดแบบ สั่นสะพัดพัดพัดนะคะอันนี้เดินท้าลมเดินทวนลมเลยนะลมแรงมาก ฟังจากเสียงได้นะทุกคน เสียงแบบ กลัวอย่างเดียวคือกลัวกิ่งไม้แห้งมันหล่น วันนี้ไม่ได้ตั้งใจเดินช้านะคะ เราเดินทวนลมอ่ะ ลมมันพัด เข้าตา วันนี้ดราม่าเรื่องมิสแกรนด์นะคะชุด ดราม่าไม่ใช่ดราม่าของไทยนะแต่ดราม่าของเธอ ตัวเป็น commentator มันทุเรศมากอะ ดูแล้วค่อยก็แบบ สูนขึ้นอะสูนขึ้น ว่าไปดูมาจากช่อง Channel กระเทยสองเราสองคนที่มันคอมเมนต์มาเนี่ย ที่มันตั้งตัวเป็น commentator นะคะ พูด ว่ามันว่า ก็คิดว่า กูไม่รู้จักแม่ย่ากูซะแหละ เออ มีเมตตามากนะคะ รูปปั้นท่านนะเวลาท่านจะมีเมตตา ถึงท่านจะเป็นหญิงแกร่งท่านก็ไม่ใช่ว่าจะไป รังแกใคร เมตตาท่านมีมาก แต่ไอ้คนที่มันคอมเมนต์เนี่ยมันคอมเมนต์แบบทุเรศเนาะมัน แบบว่า รูปปั้นเป็นที่น่ากลัว เหมือนศพขึ้นอืดมา พูดเยอะกว่านี้แหละ เราก็เอาคร่าวๆแค่นี้แหละ เออ มันก็หัวเราะ กำลังแบบ เรากำลังชื่นชมในความสามารถในความที่เป็นเอกลักษณ์ของเราแต่ไปเจอไอ้ กระเทยสองตัวนี่แบบว่าศูนย์ขึ้นน่ะ ศูนย์ขึ้นหน้านะคะ แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ฟังแบบว่ามันพูดอะไรมาก หรือว่าเยอะนะคะเพราะว่า ด้วยดูเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่จะออกมาทำงานยังดูไม่จบนะคะเดี๋ยวจะกลับเข้าไปดูใหม่นะคะ จะรู้ว่ามันพูดอะไรบ้าง เห็นหน้ามันแล้วค่อยก็เลยสูงขึ้นเลย ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง <laughs> คิดว่าที่เมืองไทยเรานะคะโซเชียลเมืองไทยนี่ถล่มมันยับแล้วนะคะอีสองตัวนี้นะ เออ เพราะว่าที่ช่องที่เขา เล่าข่าวหรือว่าเอาออกมา เล่าเนี่ย เขาใส่ชื่อช่อง มันไปด้วย เนาะเคยลาวนะสองตัวน่าตบมาก สวัสดีค่ะพี่เอก เดินไปทำงานค่ะวันนี้เป็นวันทำงานนะคะหิมะก็ยังอยู่เหมือนเดิมแหละแต่วันนี้อากาศแย่นิดนึงตรงที่ว่า ลมมันแรงมาก ลมพัดด้วยเนี่ยหยุดไม่ใช่อะไรได้ลมพัดด้วยเนี่ยลมพัดแรงจนค่อยจะปลิวนะเนี่ย ถนนนิดนึงนะเพราะว่ามันมีคนเดินมา เดี๋ยวมันจะดัง นี่ถนนเริ่มแห้งแล้วนะคะ สลับกันอยู่ถนนแห้งแล้วก็ถนนเปียก ถนนแห้งแล้วก็ถนนเปียก น้ำก็ยังเยอะเหมือนเดิม มีฝุ่นด้วยปลิวเข้าปากด้วยเวลาพูดเนี่ย ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากรู้ว่าที่ยายฉิมดราม่าเรื่อง กระเทย ลาวสองคนนี้นะคะสองตัวนี่พูดมันสองตัวเลยบอกภาษาบ้าน ไปดูที่ช่องป้าเดือน Channel นะคะป้าเดือน Channel ให้ไปดูที่ช่องป้าเดือน Channel ฉบับเต็มนะคะจะได้รู้ว่าอีสองตัวอีกระเทยสองตัวนี่มันเป็นใครนะคะ สวัสดีค่ะ ช่างรุ่งอีซีสตาร์ คือคน ฝั่งนู้นนะคะ หลายคนก็เป็นยูทูบเบอร์ เป็นพันธมิตรเรานะคะ หลายคนก็ ดีนะคะดีมากแต่ว่าไอ้พวกเด็กสองตัวเนี่ยมันแบบว่า ผุดมาจากรูไหนไม่รู้นะคะ มันไม่รู้จักบ้านเราไม่รู้จักเมืองไทย ไม่รู้จัก ว่า แม่ย่าโมเป็นใคร มันก็คอมเมนต์แบบ ตามภาษาเด็กเกรียนอะ มันก็พูดแต่ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยคือฟังไม่ได้แต่ถ้าเป็นบ้านนู้นก็ไม่รู้นะเพราะเขาไม่รู้จัก พวกเราไม่รู้จักคนไทย จริงๆไม่รู้จัก แม่ย่าโมจริงๆว่าท่าน เป็นใคร กูเอามันเอาฮาเอาสนุก เอาแบบเอาใจ FC ไว้ก่อน ไม่คิดว่ามันจะโดน คนทางฝั่งเรานี่ถล่มนะคะ เดี๋ยวจะตามข่าวอีสองคนนี้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ อันนี้ค่อยสนใจเพราะว่า <laughs> มันเกี่ยวกับเรื่องเมื่อวานด้วยเรื่องเมื่อวานที่เรา คุยเรื่อง มิสแกรนด์วันนี้ก็มาดราม่าเรื่องมิสแกรนด์เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าดราม่าว่า นู่นนี่นั่นแต่ดราม่าอีกระเทยลาวสองตัวนี้นะคะ ฝากน้องๆพี่ๆกระเทยไทยเรานะคะ เจอมันนี่ถล่มมันหน่อยนะคะ ข้ามฝั่งมาบ้านเรานี่เห็นหน้ามันมีหน้านะมันมีหน้า เห็นหน้ามันด้วยสองตัวเนี้ย ตบกระบาลมันสักทีนะคะ สูนแห้งสูนหลาย นิสัยแล้วก็สันดาน แย่มาก อันนี้มันก็สะท้อน ได้อีกหลายอย่างเกี่ยวกับการทำ YouTube เราไม่เคยเห็นคนที่แบบว่า คอมเมนต์ได้ทุเรศทุรังอ่ะ คนที่เขาเป็น commentator ไม่ว่าเขาจะคอมเมนต์นักร้องหรือว่าอะไรอ่ะ เขาไม่ได้แบบว่าสนุกปากนะคะเขาจะบอกว่า นักร้องคนนี้เพลงนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มัน ตรงนี้หย่อนไปตรงนี้ไอ้นี่ไปเขาไม่ได้มาคอมเมนต์แบบ ว่าเอาสนุกอ่ะ แต่อีสองคนนี้มันแบบว่า เอาสนุก เอาฮาแล้วก็มี เป็นลูกอย่างเงี้ย มันก็เอาใหญ่เลย ฟังแล้วมันทำให้เราของขึ้นเนาะ แหมรู้จักบ้านขนาดนั้นเลย ช่างกล้ามาคอมเมนต์มีปัญหามากเลยนะคะพวก ฝั่งนู้น ที่นิสัยสันดานแย่ๆ อันเนี้ยอีสองตัวเนี้ยไม่แน่นะอาจจะโดนหนักกว่าอีผู้หญิงคนนั้นด้วย เจอหลายช่องแล้วนะคะ YouTube ที่แบบว่า YouTube ทางฝั่งนู้นน่ะ ที่มาคอมเมนต์ ดูถูกคนไทยนู่นนี่นั่นอ่ะ โดนไปหลายช่องแล้วนะคะอีสองคนนี้ไม่รอดนะคะ บอกได้เลยอีกระเทยสองตัวนี้ไม่รอด ไปทำงานน้องโบ ทำงานไปทำงาน พอดีตอนก่อนจะออกมาทำงานไปดูคลิปป้าเดือนป้าเดือนชาแนลเรานี่แหละ ไปเจอคอมเมนต์ อีกระเทยลาวสองตัวมันคอมเมนต์ เกี่ยวกับมิสแกรนด์ บ้านเรา แต่มันไปคอมเมนต์ดันตรงที่มิสแกรนด์ย่าโม มิสแกรนด์โคราชอ่ะมันคอมเมนต์แบบทุเรศมากอ่ะแล้วเราพี่โมโห <laughs> พี่โมโห <laughs> ดูหน้ามันก็ละอ่อนละอ่อนแต่ว่ามันเกรียนอ่ะ มันคอมเมนต์เอามันเอาฮาน่ะ อีสองตัวเนี้ย ฝากไปดูหน่อยนะคะที่บ้านป้าเดือนชาแนลนะ แกเพิ่งลงคลิป โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเดินกับเหนื่อย เดินท้าลมพี่น้อง ลมมันพัดแรงมากแล้วก็ ดันกับลงนะ สวัสดีพี่วรวีนะคะ เดินไปทำงานค่ะวันนี้ทำงานแล้ว วันนี้ทำงานแล้วนะคะ หยุดไปหลายวัน พอมาทำงานนี่รู้สึกว่าไม่อยากทำงานแล้วนะคะ อยากนอนอย่างเดียวเลยเหนื่อยมาก โอ้โห ก็อยากจะชั่งอยู่นะน้องโบแต่มันโมโหอ่ะ <laughs> มันโมโหมันพูดไปมันหัวเราะไปคิกคักคิกคักแล้วมันก็ ทำหน้าทำตามันกวนส้นมากอ่ะ <laughs> มันมีชื่อช่องด้วยนะมันมีชื่อช่องด้วยนะหน้าตามันก็มีนะ ก็เห็นนะเดี๋ยว ช่อง ถลกมานิดนึง <laughs> โอ้ยตายแล้วถึงที่ทำงานแล้วค่ะบ่นไปบ่นไปแล้วก็มาถึงที่ทำงานอีกแล้วตามเคยนะคะวันนี้เดินไวมากนะคะ13 นาที ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ คุณยายฉิมนะคะไลฟ์นี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะเพราะว่า จะเข้าที่ทำงานแล้ว หนาวค่ะหนาวลมแรงด้วย ดูสิลมมันปลิว ใบมงใบไม้หล่นร่วง ขี้เหร่มาก <laughs> ขี้เหร่มากฟินแลนด์ช่วงนี้ ขี้เหร่จนไม่อยากจะแบบว่าถ่ายให้ดูเลย เอ๊ะวันนี้เขามีธงชาติขึ้น ครึ่งเสา มันหมายถึงอะไรเนาะถ้าเป็นที่ทำงานพ่อจะถ้าขึ้นครึ่งเสาหมายถึงว่าคนแก่ตายนะ แต่มันมีทุกบ้านเนี่ยแสดงว่าวันนี้ต้องเป็นวันสำคัญ ของที่นี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยวันที่3เดี๋ยวไปดูปฏิทินก่อนนะคะขอบคุณมากมายนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคนไปแล้ว